ค่ะ ช่วงที่สองกับรายการบอกกล่าวเล่าเรื่องเมืองยโสธรวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติอย่างสูงค่ะ จากท่านพันเอกวิทยาสุขน้ำคำ สัสดีจังหวัดยโสธรค่ะ ท่านคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับคุณนรีรัตน์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณท่านที่เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการบอกกล่าวเล่าเรื่องเมืองยโสธรนะคะ
ก็ ครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ที่ก็ต้องขอขอบคุณทางประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรนะครับที่ได้ให้โอกาสนะครับวันนี้
ค่ะ
ก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์ให้กับ น้องๆทหารกองเกินแล้วก็บรรดาผู้ปกครอง
อืม ค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดยโสธรของเราได้ทราบนะครับว่า กิจกรรมในเดือนเมษายนนี้ เราจะทำการตรวจเลือกนะครับตรวจเลือก เดือนเมษายนนะครับ
คือถ้าพูดง่ายๆ คือคัดเลือกทหาร
ใช่ครับเราเราเราจะดำเนินการพร้อมกันทั่วประเทศนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
เมษายนนะครับ
อืม
ในส่วนของ
ก่อน
ยโสธรนะครับ
ค่ะ ก่อน ก่อนที่เราจะพูดถึงตารางการคัดเลือก อยากให้ท่านพูดถึงความสำคัญของทหารหน่อยค่ะ
อ๋อความสำคัญใช่ไหมครับ
ค่ะ
ความสำคัญของการเป็นทหารนั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัย พระบรมไตรโลกนาถสมัยกรุงสุโขทัยนะครับว่า
ค่ะ
ถ้ามีประเทศชาติมีชุมชนมีเมืองก็ต้องมีทหารป้องกันประเทศชาติ นะครับในสิ่งที่ใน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 ที่ผ่านมานะครับก็มี การบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งรัฐธรรมนูญในปัจจุบันก็เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับหมวดที่ห้านะครับ บอกว่าหน้าที่ของรัฐตามรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบสองบัญญัติว่า รัฐต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ เอกราชอธิปไตยบูรณภาพแห่งอาณาเขตและเขตที่ประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตย นะครับเกียรติภูมิผลประโยชน์นะครับ รัฐต้องจัดให้มีทหารนะครับการทูตและการข่าวที่มีประสิทธิภาพนะครับ
ค่ะ
กำลังทหารเพื่อใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศด้วยนะครับอันนี้คือที่มาของของการมีทหารนะครับ แล้วก็หลังจากมีรัฐธรรมนูญตัวแม่บทแล้วก็จะมีพระราชบัญญัติรับราชการทหารพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ มาตราเจ็ดก็บัญญัติว่า ชายที่มีสัญชาติเป็นไทยตามกฎหมายมีหน้าที่รับราชการทหารด้วยตัวเองทุกคนนะครับ
ค่ะ
นะครับ ก็ ทีนี้ก็พอมาถึงในลึกในลึกๆของพระราชบัญญัติรับราชการทหารก็จะมีมาตรา แปด มาตราแปดบอกว่าการรับทหารเข้าการรับ บุคคลเข้าเป็นทหารกองประจำการให้ให้กระทำโดยวิธีมาเรียกมาตรวจเรียก
อืม
อย่างเดือนเมษายนเนี่ย
ค่ะ
นะครับหรือจะเรียกโดยวิธีอื่นก็แต่เราไม่ไม่ใช้วิธีอื่นคือใช้วิธีเรียกมาตรวจเรียกนะครับ อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนะครับ
ค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องของการตรวจเลือกบ้าง การคัดเลือกทหาร ถ้าเป็นภาษาบ้านเราคุณพ่อคุณแม่ก็จะคุ้นกับคำว่าคัดเลือกทหาร
ไปเกณฑ์ทหาร
ค่ะ ไปเกณฑ์ทหาร
ครับ
ค่ะ ซึ่งเขาเรียก ถ้า ถ้าในส่วนของภาษาราชการจริงๆก็คือการตรวจเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปีนะคะ ปีนี้มี
ครับ
มีกำหนดการมีปฏิทินยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับสำหรับปีนี้นะครับการตรวจเลือกตั้งแต่มาตรการโควิดแล้วก็มันสั่งซาลงไปเราก็ยังไม่ ไม่ไม่ลด จำนวนวันลงเมื่อก่อนเราต้องการให้คัดเลือกมาคนไม่มากก็เลยขยายวันไป
ค่ะ
สำหรับจังหวัดยโสธรนะครับการตรวจเลือก มีจำนวนทั้งสิ้นสิบสี่วันนะครับ
ค่ะ
มีทั้งหมดเก้าอำเภอนะครับ ก็ วันที่หนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เราจะทำการตรวจเลือกที่อำเภอไทยเจริญนะครับ สถานที่ตรวจเลือกนะครับหอประชุมอำเภอนะครับ การดำเนินการนี้จะเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ
โอ้ค่ะ
แล้วก็วันที่สองที่สาม สองวันนะครับอำเภอเลิงนกทานะครับสถานที่ตรวจเลือกก็คืออำเภอ หอประชุมอำเภอนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันที่สี่ที่ห้า สองวันนะครับอำเภอกุดชุมนะครับสถานที่ตรวจเลือกก็คือหอประชุมอำเภอกุดชุมนะครับ แล้วก็วันที่เจ็ด วันที่หกหยุดนะวันจักรี
อ๋อ วันที่หกหยุดค่ะเราข้ามมาวันที่เจ็ดเมษายน
วันที่หกหยุดนะครับ ครับวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกอำเภอทรายมูลนะครับสถานที่ตรวจเลือกก็คือหอประชุมอำเภอนะครับ ครับวันที่แปดที่เก้าที่สิบ สามวันนะครับ
อืม
อำเภอเมืองยโสธรนะครับสถานที่ตรวจเลือกคือหอประชุมอำเภอนะครับ
ค่ะ หอประชุมอำเภอเมืองหอประชุมอำเภอทุกๆอำเภอค่ะ
นะครับ ครับอันนี้หลังจาก วันที่สิบเสร็จก็ มาวันที่สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดอำเภอป่าติ้วนะครับสถานที่ตรวจเลือกคือหอประชุมอำเภอ
ค่ะ
วันที่สิบสองเมษายนอำเภอขอวังครับสถานที่ก็หอประชุมอำเภอ
ค่ะ
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
วันหยุดสงกรานต์ค่ะ <laughs> งด
วันหยุดหยุดสงกรานต์ครับ ที่
<laughs> งดเกณฑ์ทหารค่ะ
ใช่งดเกียรติทหารพาให้น้องๆไปเที่ยวบ้านก่อน
ค่ะ
อามาพอเปิดมาวันที่สิบหกนะครับสิบ
สิบหก
หก สิบเจ็ดสองวัน
สิบเจ็ด ค่ะ
สิบหก สิบเจ็ด สองวันนะครับ อำเภอคำเขื่อนแก้วแล้วสถานที่
ค่ะ
ตัวเลือกก็คือหอประชุมอำเภอ
ก็หอประชุมอำเภอค่ะ
แล้ววันที่สิบแปดนะครับ อำเภอมหาธนชัย หอประชุมอำเภอวันสุดท้ายแล้วครับตอนนี้
ค่ะ อ๋อ บาง บางอำเภอนี่คือมีตรวจเลือกสองวันก็แปลว่า
ใช่
คนเยอะใช่ไหมคะ
ครับก็สำหรับชายคนเยอะเขาก็จะแบ่งออกเป็น อ่าเป็นตำบลนะ
ค่ะ
น้องๆที่อ่าอยู่อำเภอที่ไปเกณฑ์สองวันเนี่ยเช่นอำเภอเลิงนกทาเนี่ยอำเภอ
กุดชุม
เมืองอำเภอกุดชุมเมืองยโสธรพวกนี้
ค่ะคำเขื่อนแก้วค่ะ
คำเขื่อนแก้วเนี่ยเกณฑ์หลายวันนะครับ
ค่ะ
น้องๆต้องไปดูว่าตตัวเองเนี่ย เกณฑ์มีตำบลไหนบ้างนะครับไปสอบถามที่สถานีอำเภอนะผมตำบลไหนแต่ว่าน้องๆที่ไปรับหมายเรียกแล้วเนี่ย
อ๋อค่ะ
ก็จะทราบว่าตัวเองนี่ไปเกณฑ์อยู่แล้วนะครับ
คือจะมีใบเนี่ย มันจะมีหมาย
เขาเรียกว่าหมายหมายหมายเรียก
ค่ะค่ะ
หมายเรียกเข้ารับการทหารหรือแบบสดสามสิบห้านายอำเภอเป็นคนคนออกนะครับ
ค่ะ ซึ่งน้องๆก็ให้ดูในเอกสารในหมายเรียกได้
ครับครับครับไป
ค่ะ
ใครไม่เข้าใจก็ไปถามสดีอำเภอนะครับถามถามสดีอำเภอ
อืมค่ะ ไปตั้งแต่เช้า เจ็ดโมงเช้าเนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้างคะ
ไปตอนเช้าไปถึงเจ็ดโมงเขาก็จะ เรียกชื่อนะครับเรียกเรียกชื่อตั้งแต่เจ็ดโมงเขาจะเรียกไปเป็นไปตามตำบล
ค่ะ
ตำบลอาจจะมีการจับฉลากนะว่าตำบลไหนจะเรียกก่อนอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เรียกไปตามตำบลเราก็น้องๆก็ต้องต้องเตรียมหลักหลักฐานนะครับ
ค่ะ มีหลักฐานอะไรบ้างคะ
นะครับ หลักฐานที่ต้องเตรียมเอกสารมันก็ต้องมี บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ใบสำคัญแบบสรเก้า ใบรับรองความเห็นของแพทย์
อืม
หรือใบที่เราไปรักษาโรคแผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์พวกนี้ก็ต้องเตรียมไว้
อย่างเช่นเรา เราไม่สบายอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
สำหรับสำหรับคนที่มีโรค
อ๋อ
นะครับมีโรคไป โรคไม่เป็นทหารไม่ได้อย่างเงี้ยโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหารนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลักฐานการศึกษานะครับสำหรับน้องๆที่สำเร็จมัธยมศึกษาปีที่หกขึ้นไปนะครับที่จะต้องเตรียมเพื่อที่จะอัดสมัคร อย่างนี้นะครับ
อืม
ก็จะได้สิทธิ์เดี๋ยวผมจะพูดใน
ในรายละเอียดต่อไป
ในในครับครับอันนี้คือสำหรับหลักฐานที่ต้องเตรียมนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วพอเตรียมหลักฐานเสร็จ น้องๆก็จะถูกเรียกตามตามตามตำบล
ตามตำบลค่ะ
นะครับ เราก็จะเข้าไป กับวิธีทางเอกสารแล้วก็ตั้งแต่โต๊ะที่หนึ่งเรียกชื่อโต๊ะที่สองวัดขนาด โต๊ะที่สองนี่ตรวจร่างกาย โต๊ะที่สามนี่ไปวัดความสูงวัดหน้าอกนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็คนไหนที่ได้ มีความสูงตั้งแต่ร้อยหกสิบขึ้นไปหน้าอกตั้งแต่ร้อยตั้งแต่เจ็ดสิบหกขึ้นไป
โอ้ หนูกำลังจะถามเลย
ถือว่าเป็นคนจำพวกที่หนึ่ง
หนูสงสัยมาก
นะครับร้อยหกสิบขึ้นไปร้อยสิบ ร้อยหกสิบเซนติเมตรขึ้นไป
ค่ะ
และก็มีหน้าอก เจ็ดสิบหกเซนติเมตรขึ้นไป
ถึง
เขาเรียกว่าคนจำพวกที่หนึ่งที่จะต้องเข้าไปจับฉลากเพื่อไปเป็นทหารนะครับ
อ๋อ ต้องเจ็ด หน้าอกต้อง เจ็ดสิบหก นะคะเจ็ดสิบหก
ครับหน้าอกเจ็ดสิบหกสูงร้อยหกสิบขึ้นไป
สูงร้อยหกสิบ ขึ้นไป
คนที่มีขนาดถารองคือน้ำความสูงไม่ถึงหกสิบเขาก็จะปล่อย
ค่ะ หน้าอกไม่ถึง
ครับ
ค่ะ
แต่หน้าอกต้องได้นะต้องเจ็ดสิบหกขึ้นขึ้นไปทุกคนนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันนี้คือคือขั้นตอนการตัวเลือกแบบคร่าวๆนะครับ
ค่ะโต๊ะ หนึ่ง โต๊ะสอง
ครับ
โต๊ะ สาม เหรอคะทีนี้
โต๊ะสามนี่ก็คือวัดขนาดที่ผมพูดเมื่อกี้นี่
อ๋อ ค่ะ
เพราะเดี๋ยวผมจะพูดพอดีจะอาจจะสับสนนะครับ
อืม
พอเรียกโต๊ะที่หนึ่งขึ้นเข้ามา พอโต๊ะที่สองคุณคุณคุณหมอท่านอยู่นะ
คุณหมอ
ท่านจะตรวจร่างกายเลยว่าคนไหนเป็นโรค นะคนไหนไม่เป็นโรคพวกสมบูรณ์ดีก็ไปไปโต๊ะที่สามไปวัดขนาดส่วนสูงต่อไป
ไป ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์ก็จะส่งไปให้ประธานกรรมการเพื่อปล่อยตัวนะครับ
ค่ะ อะไรบ้างคะ
พวกในพวกที่สองก็จะมีหนึ่งพวกที่เป็นโรค เขาจะแบ่งคนออกเป็นสี่จำพวกนะครับจำพวกที่หนึ่งคือผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ดี
ค่ะ
จำพวกที่สองคือพวกที่ไม่สมบูรณ์ดีเหมือนคนจำพวกที่หนึ่งได้แก่มือกุดมืองอ
อ่า แขนหัก
นะครับแขนข้อแขนอะไรพวกนี้
แขน ค่ะ แขนหักขาหัก อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
คือใส่เฝือกด้ามเหล็กอะไรแล้วแต่
ค่ะ
อันนี้คือพวกที่
สอง
ที่สองต่อไปพวกที่สามคือพวกที่ มีร่างกายไม่สมบูรณ์ดีที่จะรับราชการทหารในขณะนั้นไม่ได้ เช่น กำลังจะไปเกณฑ์ขับมอเตอร์ไซค์ไป ลง
ไปล้มอ๋อ
ข้างทางเงี้ย ป่วยอย่างเงี้ย
ป่วยค่ะ
พวกที่ป่วยที่จะรับที่จะบำบัดให้หายภายในสามสิบวันไม่ได้ พวกนี้ว่าปีหน้าเขาให้เป็นพวกที่สาม
อืม
ปีหน้ามาเกณฑ์ใหม่
อ๋อ ปีหน้ามาใหม่
มาใหม่
ค่ะ
แล้วก็จำพวกสุดท้ายคือจำพวกที่สี่ จำพวกที่สี่นี่คือคนพิการ นะพิการเป็นโรคที่ขัดต่อการรับการทหารเช่นเป็นโรคมะเร็งโรค
อ๋อ ค่ะ
คนฮิตเราก็อาจเป็นโรคเอดส์อย่างเงี้ยนะ
อืม
แต่เขาไม่เขียนว่าเอดส์นะเขาจะเขียนเป็นอย่างอื่นเดี๋ยวนี้เขาไม่เขียนอย่างนั้นนะครับพวกที่สี่ก็คนที่มีร่างกายผู้พิการเป็นทหารไม่ได้อ้วน
ค่ะเป็นอย่างอื่น ค่ะ น้ำหนักเกิน
อ้วนวิ่งไม่ได้อย่างเงี้ยพวกนี้เป็นพวกที่สี่หรือเป็นโรค อะไรที่เกี่ยวกับในร่างกายอ่ะ
ค่ะ
ที่ขัดต่อการทหารมีมีมีเยอะนะครับแต่แต่แต่ถ้ารายละเอียด
มันก็จะปลีกย่อยไป
จะคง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 ยาวครับแต่แต่ถ้าอยากจะทราบน้องๆอยากจะทราบว่าโรคไหนที่ขัด
ค่ะ
ต่อการรับราชการทหารนั้นขอให้ไปติดต่อสดีอำเภอเพื่อเพื่อไปไปดูนะครับ
ไป ไปดูข้อมูลไปซักถาม
ครับ หรือหรือไม่ตอนนี้เรามีเพจสำนักงานสดีจังหวัดนะครับ
ค่ะ
เพจสำนักงานสดีจังหวัด
เป็นเพจ
ยโสธร
เฟซบุ๊ก นะคะ
เป็นเฟซบุ๊ก นะครับ
พิมพ์คำว่า
สำนักงานสดีจังหวัด
สำนักงานสัสดีจังหวัดยโสธร
ยโสธร มันจะมีข้อมูลหมดทุกอย่างเลยบางทีผมอาจจะพูดยังไม่ไม่ไม่รายละเอียดนะเพราะว่ามัน
ไม่ ค่ะเราเวลาน้อย
ครับ
เราพูดไม่ละเอียดนะคะ
ก็ ก็ขอให้น้องๆนะครับพี่น้องผู้ปกครองทั้งหลายนะครับ ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดทุกอย่างเนี่ยเข้าไปที่สำนักงานสดีจังหวัด
ค่ะ
ยโสธรก็จะมีข้อมูลทุกอย่าง
เข้าไปดูข้อมูลที่เพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานสัสดีจังหวัดยโสธรได้นะคะเอาละค่ะ
ครับ ครับ มีมีมีทุกจังหวัดครับ
ค่ะมาถึง
ครับ
มาถึงในส่วนของ เอ่อ ทหารกองเกินที่ต้องมาตรวจเลือกกันบ้าง การคัดเลือกทหาร การคัดเลือกทหารต้องมีอายุกี่ปีนะคะ ที่มาในวัน
การการตรวจเลือกทหารนั้นมี
เดือนเมษายน
อ่าเขาบอกว่าคนที่เป็นทหารกองคนที่จะรับการได้คือทหารกองเกิน ทีนี้ก็จะมาถามว่าทหารกองเกินมันคืออะไร
ค่ะ
งงไหมครับทหารกองเกินคืออะไร
งงค่ะ เอ๊ะ เราเกณฑ์ทหารแล้วแล้วก็มาเป็นทหารกองเกิน
มันทหารกองเกินมันคืออะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทหารกองเกินคือคนที่อ่าชายสัญชาติไทยน่ะ ไปลงบัญชีทหารกองเกินที่อำเภอ
ค่ะ
อายุ อ่าตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปนะครับไปลงบัญชีที่อำเภอ
ค่ะ สิบแปด ปีต้องไปลงบัญชีที่อำเภอแล้ว
สิบสิบเจ็ดปีเนี่ยเขาเขาเขาให้ไปลงก่อนย่างเข้าสิบแปดภาษากฎหมายของทหารเรียกว่าย่างเข้า
อ่า ค่ะ ย่างเข้า
ย่างเข้า สิบแปดปีก็คือสิบเจ็ดปีบูรนั่นแหละ
ค่ะ
พอไปลงบัญชีทหารเสร็จ ปีรุ่งขึ้นคือวันที่หนึ่งมกราคมของปีถัดไปก็เป็นทหารกองเกิน
อืม
เป็นทหารเกินถึงอายุเท่าไหร่ครับอายุยี่สิบเก้าปี
ยี่สิบเก้าปี
ครับถ้าสามสิบปีเมื่อไหร่เขาเรียกว่าทหารกองหนุน
ค่ะ
อันนี้อันนี้คือคือคือเกินให้ให้เข้าใจง่ายๆนะครับว่าทหารกองเกินคืออะไรเพราะฉะนั้นจะบอกว่าทหารกองเกินที่จะเข้ารับการทหารกองประจำการได้คือคนที่มีอายุไม่เกินยี่สิบเก้าปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่มียี่สิบเก้า อ่ายี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้าปีพวกนี้ต้องไปเกณฑ์ทหารนะครับ
ยี่สิบ ค่ะ
ปีนี้ก็เหมือนกันครับคนอายุธรรมดาเนี่ย คนปีนี้คนเกิด สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับที่จะต้องไปเกณฑ์ทหารนะครับคืออายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ยี่สิบเอ็ด ปีไปเกณฑ์ทหาร
อันนี้อันนี้คือพวกพวกหนึ่งคือต้องไปเกณฑ์ตามปกติมันมีคนอีกจำพวกหนึ่งก็คือคนที่มีอายุยี่สิบสองปี
ค่ะ
คนที่มีอายุยี่สิบสองปีถึงยี่สิบเก้าปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อ่า
ปีคนเกิดปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ใช่ สามสองห้าสามเจ็ดถึงสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ
ค่ะ ยี่สิบสอง ปีถึงสามถึงยี่สิบเก้าปี
พวกนี้ พวกนี้นี่ปีที่แล้วอาจจะไม่ไปเกณฑ์
อืม
อาจจะลงบัญชีช้า
ค่ะ
หรือการตรวจเลือกยังไม่แล้วเสร็จ อาจจะเอ้ยปีปีที่แล้วอาจเป็นพวกที่สาม
เออโคโควิดสิบเก้าอะไรต่างๆ <laughs>
อะไรสารพัดพวกนี้คือการตรวจเลือกมันมันมันผลยังไม่แล้วเสร็จจะต้องไปเกณฑ์ใหม่จนกว่าการตรวจเลือกจะแล้วเสร็จนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็
ทีนี้มาถึง
ครับ
เรื่องของเอกสารนะคะเราบอกว่า เอ๊ะ แต่เคยมาตรวจเลือกแต่ผลยังไม่แล้วเสร็จ
จะไม่แล้วเสร็จหมายความว่ามัน
เช่นมาลงบัญชีเกินกำหนด
ใช่
คนผ่อนผัน
คนผ่อนผัน
จำพวก
นะครับ
ที่สาม
ผู้ที่สามคือพวกที่ต้องมาเกณฑ์ใหม่ปีที่แล้วปีที่แล้วป่วยนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ โอเค มาถึงพูดถึงการผ่อนผัน ทีนี้เราพูดถึงการผ่อนผันเลยค่ะทีนี้
ครับ การผ่อนผันนะครับการผ่อนผันนั้นก็มีอยู่สองสอง สองมาตราพรบรับการทหารพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดมาตรายี่สิบเก้าและมาตรายี่สิบเจ็ดนะครับ
ค่ะ
มาตรายี่สิบเก้านั้น ก็จะมีบุคคลอยู่สามประเภทนะครับ ถ้าผมพูดในวันนี้ก็คงจะยาวเหมือนกันนะ
<chuckles> เอาแบบคร่าวๆเป็น
นะ
เอาเป็นคร่าวๆค่ะท่านคะ
ถ้า ประเภทประเภทที่ ที่เราดำเนินการอยู่ทุกวันนี้คือ
อา
มาตรายี่สิบเก้าวงเล็บสามก็คือนักศึกษาที่ไปเรียนไปเนี่ย
อ๋อไปเรียนยังไม่จบ
มหาลัยพวกนี้กำลังผ่อนผันไว้เนี่ยเขาเรียกว่ามามาตรายี่สิบเก้าวงเล็บสามนะครับ
ค่ะ วงเล็บสามค่ะ
พวกนี้นะครับอันนี้อันนี้ไปดูในข้อสามเลยนะครับบุคคลที่อยู่ในระหว่างการศึกษา ตามกฎกระทรวงฉบับที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีสองประเภทก็คือ ผู้ที่สำเร็จมัธยมศึกษาปีที่หก
ค่ะมหก
ปวช
ค่ะ
ปริญญาปริญญาปริญญาธรรมสามประโยคนี่ก็ระดับเดียวกันนะถึงมเขาเขาถือว่าระดับ
ค่ะ
มัธยมตอนศึกษาตอนปลายนะครับ ก็ผ่อนผันได้จนถึงอายุยี่สิบสองปี
ค่ะ
คือจนสำเร็จการศึกษานะครับ มาถึงแต่มันก็มีน้อยนะคนที่เรียนมหกอายุยี่สิบสองปีหาน้อยนะ
สิบแปด ปีก็น่าจะจบแล้วค่ะ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็อีกจำพวกหนึ่งก็คือคนที่สำเร็จอนุปริญญาปวปวสปริญญาตรีนะครับหรือปริญญาเก้าเนี่ยพวกพระทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
แต่แต่ว่าพระส่วนมากก็จะได้การยกเว้นนะเดี๋ยวผมจะพูดต่อไป
ค่ะ
ก็ผ่อนผันได้จนถึงอายุยี่สิบหกปีนะครับ
อืม
และก็สำหรับนักศึกษาแพทย์นะครับระหว่างฝึกงานระหว่างจะขึ้นบัญขึ้นไอ้
ค่ะ เขาเรียกขึ้นค่ะ
วิชาชีพ นะครับเขาก็จะผ่อนผันให้อีกอีกปีหนึ่งเป็นยี่สิบเจ็ด
เป็นยี่สิบเจ็ด ป
ครับเป็นยี่สิบีเจ็ดปีครับ
ค่ะ
นะครับ สำหรับวิธีการผ่อนผันนะครับตามนักของนักศึกษาเนี่ยนะ ก็ต้องให้มหาวิทยาลัยสถานศึกษาที่น้องๆไปสังกัดอยู่ยกตัวอย่างของเราเนี่ยเช่น
อย่างเช่นเทคนิคยโสธร
เออเวลาเทคนิคของเราเนี่ยนะ
ค่ะ สมมุติว่าในส่วนของวิท- วิทยาลัยเทคนิคยโสธรของเรา
ใช่จะจะผ่อนผันจะผ่อนผันไอ้ลูกศิษย์นะครับ
ค่ะ
ก็จะส่งก็จะส่งรายชื่อ อ่านักศึกษาเนี่ยส่งมาให้ผู้ว่าการจังหวัดโดยโดยผ่านสดีจังหวัด
ค่ะ
เป็นผู้ดำเนินการวิธีให้ผู้ว่าการจังหวัดเป็นผู้ลงนาม ก็จะต้องกระทำภายในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีที่จะตรวจเลือกอันนี้เลยแล้ววันนี้เดือนเดือนมีนาแล้ว นะครับ ผู้ที่ขอผ่อนผันตามมาตรานี้จะต้องไปรายงานตัวในวันตรวจเลือกนะ ต้องไปตรวจเลือกทุกคนเพราะว่าการส่งรายชื่อไปเนี่ยเป็นกรรมวิธีในการทำให้เอกสารมันเข้าสู่ระบบ
ค่ะ แต่ว่า
ของคณะกรรมการตรวจเลือกเท่านั้นเอง
ค่ะ แต่วันตรวจเลือกก็ต้องไป
ต้องไปครับต้องไป จะต้องได้รับการผ่อนผันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เมื่อคณะกรรมการตรวจตรวจเลือกได้คัดรายชื่อคนที่ยกเว้นด้วยเหตุต่างๆแล้วเนี่ย มันยังเหลือมีคนที่จะส่งเข้ากองประจำการพอเนี่ยเขาถึงจะยกเว้นให้
ค่ะ
ตอกสดสี่สามให้
อืม
ผ่อนผันแล้วกลับบ้าน
ค่ะ
ปีหน้ามาใหม่
ผ่อนผันแต่ละปี แต่ละปีไป
ใครจนถึงอายุยี่สิบสอง ยี่สิบหกตามที่ได้กล่าว
อายี่สิบหก ค่ะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหกค่ะ
ครับหรือเรียนจบก็แล้วแต่ถ้าเรียนไม่จบก็ผ่อนผันจนถึงยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบหก
ค่ะ
นะครับ สำหรับการผ่อนผันตามมาตรายี่สิบเจ็ดนะครับมีเจ็ดประเภท ผมจะไม่กล่าวนะเพราะว่ามันมันเยอะ
ค่ะ
แต่มันไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนะ
เอาเฉพาะที่เราเห็นชัด
มัน เอาเฉพาะที่เกิดขึ้นใน
ๆ
ในปัจจุบันก็คือการศึกษาไปเรียนต่างประเทศ
อ๋อ ค่ะ
ก็ผ่อนผันให้กับนักศึกษาที่ไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับ การผ่อนผันนั้นก็ทำได้เป็นครั้งคราวนะครับไม่ได้ทำเป็นหมดนะ
อืม
หมายถึงว่าเรียนหลักสูตรนี้สามปีก็ขอถอไปสามปี
ค่ะสาม ปี
ครับ ตามหลักสูตรที่สถานศึกษาจะกำหนดว่ามีกี่ปีปี
ค่ะ
เราเราก็จะ กรรมวิธีก็คือให้ผู้ว่าการจังหวัดเป็นคนดำเนินการให้เหมือนเดิมนะครับ
อืม
ก็อย่างครับอย่างนี้ทุกปีนะครับ อ่าก็ตอบครับก็มีมีเรื่องม
พระพิเห็น พระภิกษุ พระภิกษุที่ท่านบอกว่าสามารถที่จะผ่อนผันได้
ครับ พระภิกษุมีพระภิกษุที่มีสมณศักดิ์ไม่ต้องมาลงบัญชีเลย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องคนคนพิการต้องมาลงนะ
อ๋อ
คนพิการต้องมาลง
ก็ต้องมาลงอยู่
ครับแต่ว่าเขาก็ยัง ยกเว้นให้ไม่ต้องเข้ากองจำการนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ยกเว้นเนี่ยมีสองมาตรามาตราสิบสามกับมาตราสิบสี่นะครับ มาตราสิบสี่นั้น มีแปดประเภทแต่ผมก็จะไม่ขอกล่าวว่าทั้งหมดแต่ผมจะขอกล่าวเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
กับปฏิบัติทุกวันนี้
ค่ะที่
คือมาตราสิบสี่วงเล็บห้าก็คือพวกยกเว้นครู
อา มีคร
นะครับ
ู
ครับครูที่จะผ่อนผันได้นั้นคือครูที่ประจำทำการสอนมีนิสิตนักศึกษา จำนวนไม่น้อยกว่าสิบห้าคนนะครับ
ค่ะ
และมีเวลาสอน สิบห้าชั่วโมงนี่สำหรับ
อืม
มัธยมลงมา
ค่ะ
สิบแปดชั่วโมงสำหรับ เอ่อสิบ สิบห้า สิบห้านี่หมายถึงนักนักศึกษาที่อยู่ อ่าเป็นครู มัธยมลงมา
เป็นครูนักเรียนค่ะ
สิบแปดชั่วโมงสำหรับ
นิสิต
ครับสูงกว่ามัธยมนะครับ
ค่ะ อืม
วิธียกเว้นก็ให้ส่วนราชการนะครับ สถานศึกษา หรือมหาลัยก็แล้วแต่หรือวิไลหรือโรงเรียนก็แล้วแต่นะครับ ส่งรายชื่อให้กับ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมมติว่าคนของเราเนี่ยคนมหาสารคามเนี่ยไปไปอยู่ที่มหาสารคาม
ค่ะ
เขาส่งรายชื่อเขาให้ผู้ว่า
อา
มหาสารคามเป็นคน
เป็นคน
เป็นคนออกใบผ่อนผันให้นะ
อ๋อ
คนคนยกเว้นให้
ค่ะ แต่เราเป็นคนยโสแต่ไปสอนที่สารคามอ๋อ
ใช่เขาจะสอบถามมาเราว่าคนนี้จริงไหมมีคนชื่อนี้จริงไหม
ค่ะ
ต่างกันกับการผ่อนผันนักศึกษานะ
อืม
จะจะต่างกันนะครับอันนี้ไปอ่านดีๆก็จะต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
เขาให้ส่งรายชื่อให้ผู้ว่าการจังหวัดที่ตั้งอยู่ภายใน อ่าอ่าก่อนเดือนเมษายนนะครับ มีที่ถูกเรียกไม่น้อยกว่าหกสิบวันก็คือประมาณเดือนกุมภา
ค่ะ เดือนกุมภาต้องรีบดำเนินการให้แล้วเสร็จ
ครับ ต้องต้องทำให้เสร็จนะครับ
ค่ะ มีอีกนิดนึงค่ะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงสิทธิประโยชน์ของทหาร วันนั้นนะคะ ที่เราจะมีการเกณฑ์ทหาร ก็คือถ้าน้องๆที่สนใจอยากที่จะสมัครทหารก็สมัครได้ในวันนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ต้องต้องต้องยื่นความประสงค์เลยนะครับ
อืม
แล้วก็คนไหนที่มีความประสงค์จะสมัครนั้นก็ ต้องเตรียมเอกสาร ใบสิทธิ์ลดต่างๆต้องเตรียมมาด้วยไว้ถ้าเกิดว่าอยากเป็นสองปีก็ถ้าไม่จะเป็นสองปีก็ต้องเอาไป
ค่ะ ค่ะ สองปีคือ
สองปีก็คือทหารกองประจำการเขาเป็นอยู่สองปี
สองปีอยู่แล้ว
แต่ถ้าอยากมีสิทธิ์ลดวันแล้วกันไม่เป็นไม่เป็นถึงสองปีก็เอามหกบ้าง
ค่ะ อย่างเช่นจบมหกได้กี่เหลือกี่ปีคะ
เอา มหกนี่สำหรับ ร้องขอก็เป็นหนึ่งปี
หนึ่งปี
แต่ถ้าจับฉลากไม่ได้เป็นสองปีเลยครับมหกปวชในระดับเดียวกันนะ
ก็ต้องสองปี ปริค่ะ ค่ะ ปวช กับมหกค่ะ
ใช่
ถ้าไปสมัครก็คือจะ
จะได้ปีหนึ่ง
อ่า จะได้หนึ่งปี
แต่ถ้าไม่สมัครก็เป็นสองปีเท่าเดิม
ก็สองปีค่ะ ปวส ปริญญาตรีเหรอคะ
ปริญญาตรีอนุปริญญาเนี่ยระดับเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าร้องขอสมัครเนี่ยเป็นหกเดือนแต่ถ้าจับฉลาก
หกเดือน
จับฉลากถูกแล้วก็ไปทำขอยกเว้น
ค่ะ
ไปไปทำทำเรื่องขอผ่อนผัน
อืม
เขาเรียกขอสิทธิลดวันลดการอ่ะพูดผิดนะครับก็จะได้เป็นหนึ่งปี
ค่ะ หนึ่ง หนึ่งปี
ครับ
อ๋อ
อันนี้คือสิทธินะครับ
ค่ะ ปีนี้ยโสธรเราต้องมีจำนวนเท่าไหร่คะ
ปีนี้รับทหารแปดร้อยสี่สิบเก้าคนนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีทหารกองเกินน้องๆที่จะมา มามาเข้ารับการตรวจเลือกในสอง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบหกคน
สองพันเจ็ดร้อยสามสิบหก คน
คิดเป็นร้อยละ ยี่คิดคิดเป็นร้อยละสามสิบจุดศูนย์เจ็ด
ค่ะ แต่ว่าน้องๆที่เอ่อ
เอาเอาเป็นทหารเนี่ยสามสิบจุดศูนย์เจ็ด
สามสิบ สามสิบจุดศูนย์เจ็ด ก็คือ
ครับ
แปดร้อยสี่สิบเก้าคน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้ครับ นะครับปีนี้ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆมันก็จะมี โหวันนี้เราส่งทหารในพื้นที่มทบยี่สิบเจ็ดนะก็มีนะครับ ส่งในกองทัพภาคที่สองนะครับ มีมทบมทบยี่สิบเจ็ดนี่มีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดหน่วยทั้งบ้านเดือดทั้งเดือดพระพุทธ
ค่ะ
ค่ายค่ายโศกเชือกที่ที่ที่เราคุยกันนะเนาะคุ้นเคยกันดีค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าเนี่ย
ค่ะ
ค่ายประเสริฐสงครามอะไรพวกนี้
ค่ะ
เขาก็จะส่งมันมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดหน่วยนะครับ
อืมยี่สิบเจ็ด หน่วยค่ะ
แล้วก็ส่งไปเป็นทหารอากาศทหาร
ทหารบก
ทหารบกทหารอากาศทหารเรือ
ค่ะ
แล้วก็ส่งที่มณฑลทหารบกที่สิบเอ็ด
อืมที่กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ นะครับ ประมาณสองร้อยเออสองร้อยหกสิบหกคน ส่งมณฑลทหารบกที่สิบ สิบสามนะครับ อยู่ที่ลพบุรีนะครับ ก็จะส่งสองร้อยเก้าสิบ เก้าสิบสองคน นะครับ ก็ สำหรับทหารเรือทหารอากาศรวมแล้วมันก็แปดร้อยสี่สิบเก้าคน
แปดร้อยสี่สิบเก้าคนค่ะ
ครับครับ
มาถึงสิทธิประโยชน์กันบ้างค่ะ
สำหรับสิทธิประโยชน์ของทหารนะครับที่จะเข้ากองประจำการนั้น
ประโยชน์ของทหารค่ะ
นะครับผู้บัญชาหน่วยเหนือนะครับได้มี ทำสิทธิต่างๆมาจูงใจน้องๆนะครับที่จะเข้ากองประจำการมีมากมายหลายหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ เรื่องแรกนะครับเรื่องแรกก็จะได้รับเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนเงินเพิ่มค่าครองชีพ รวมกันแล้วเป็นหมื่นหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งหมื่น
อ๋อหนึ่งหมื่นบาทต่อเดือนค่ะ
ครับครับแล้วก็เบี้ยเลี้ยงไปราชการตามปกติเนี่ยได้วันละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อต่อวันนะครับ
ร้อยยี่สิบบาท ค่ะ
ถ้าไปราชการเพื่อป้องกันประเทศเกี่ยวกับความมั่นคงเกี่ยวกับการข่าว สายลับอะไรต่างๆเลยนะเขาจะให้วันละสองร้อยสี่สิบ เบี้ยเลี้ยงวันละสองร้อยสี่สิบนะครับสี่สิบบาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ข้อสามได้รับเครื่องแต่งกายเครื่องนอนเครื่องสนามเครื่องใช้ส่วนตัว แจกหมดนะครับแม้แม้แต่กางเกงใน
อืม ไม่ต้องซื้อเลย
หลงกันอีกต่างหาก
คือ น้องๆ คือปกติน้องๆเข้าไปก็คือเอาไปแค่ชุดเดียวไปถึงที่นู่นปุ๊บต้อง
กางเกงในทบ ใช่ ไม่ต้องอะไรไปเลย ครับ
ค่ะ ได้ฟรีทั้ง
เอาเอาเสื้อผ้าไปเนี่ยเขาจะไปใส่ถุงไว้
ค่ะ
ประมาณสามเดือนได้กลับบ้านก็พอดี
<chuckles> เปื่อย <chuckles> เปื่อยแล้ว
เป็น เปื่อยเลย ผมเคยผมเคย
ค่ะ มาถึงข้อที่สี่ค่ะประโยชน์
ข้อที่สี่ก็คือหน่วยให้จัด คือไอเครื่องสันทนาการ
ค่ะ
เครื่องดนตรีห้องพักผ่อนห้องสมุด
ห้องกีฬา
ทีวีเล่นกีฬาตะกร้ออะไรมีทุกอย่าง
ค่ะ
ฟิตเนสก็มีนะครับที่ที่ตามที่หน่วยประเสริฐสงครามเนี่ยมี ได้รับสิทธิรักษาพยาบาลฟรีนะครับกรณีเจ็บป่วยนะครับเข้าโรงพยาบาลค่ายทหารมันมีนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ข้อหกครับจัดให้การให้มีการศึกษานอกระบบ
อ๋อ
บางคนนี่จบจาก อตอนไปนี่จบมสาม
ค่ะ
ตอนกลับมานี่จบมหกแล้ว
จบมหก หรือเราไปต่อปตรี
ชายไปต่อได้ปริญญาตรี
ปริญญาตรีก็ได้ใช่ไหมคะ
โหบางคนนี่ บางคนนี่ไม่ธรรมดานะที่ไปพวกนี้เนี่ย ผู้ว่าการจังหวัด กาฬสินธุ์เนี่ยเพื่อนผมนะ
ค่ะ
เรียนนักเรียนศิลป์มาด้วยกันนะเป็นผู้ว่าการ
ค่ะ <chuckles>
เดี๋ยว
ก็เป็นทหารเป็นทหารด้วยกันใช่ไหมคะเนี่ยใช่ไหมคะอ๋อ
ไม่ธรรมดานะครับ ใช่เป็นทหารด้วยกันอยู่บ้านเดินนี่
ค่ะ
ผู้ว่ากาฬสินธุ์อยู่เป็นบ้านบ้านเดินนี่
แต่ว่า เพราะฉะนั้นนี่คือสิทธิประโยชน์
เพราะฉะนั้นสิทธิ
ค่ะ
โหถ้าใครอยากอยากรับราชการเป็นในสิบนี่เป็นง่ายมากเพราะอะไรเปล่าครับ เพราะเขาให้สิทธิในการสมัครแข่งเฉพาะทหารเกณฑ์เนี่ย
อา
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ถ้าเราไปเป็นทหารเขาให้สิทธิ์เรา
ใช่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
สมมติว่ากรมยุทธศึกษาทหารบกรับทหารร้อยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เขาจะให้ทหารเกณฑ์นี่สี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณมาแข่งกันในเฉพาะทหารเกณฑ์เลยอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่แข่งพลเรือนจบมหกใหม่เนี่ย
แปดสิบคนแล้ว ค่ะ อืม เราก็มีสิทธิ์มากกว่า
สิทธิ์ฉะนั้นมีสิทธิ์มันมีสิทธิ์ได้ได้เยอะนะครับ
ร่างกายเราแข็งแรง เราฝึกฝนอยู่แล้วค่ะ
แล้วครับแล้วก็สามารถรับการต่อได้ด้วยนะ
อา
จนถึงอายุไม่เกินสามสิบปี
ค่ะ
ว่าถ้าเกินมันจะเป็นทหารกองหนุนดังที่ผมพูดเมื่อกี้นี่
อืม
ได้รับคะแนนเลื่อนปลดปีหนึ่งนะปีปีเลื่อนปีหนึ่งก็ได้ห้าคะแนนหมายความว่าเวลาไปสอบเป็นทหารเขาก็จะให้คะแนน
ค่ะ อืม
เป็นเป็นร้อยละห้า
ค่ะ
แล้วก็ได้รับ สิทธิพิเศษในการกรณีสอบศึกษาโรงเรียนต่อต่อทหารสามเหล่าทัพนักเรียนสิบอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นี่
ค่ะ
อย่าง
อย่างเช่นเขารับร้อยคน
ใช่รับร้อยคนก็แปดสิบนี่แปดสิบเอามาแข่งกัน
แปดสิบคน ค่ะ ทหารพี่ๆทหารนี่คือ
ใช่แปด
ให้สิทธิ์แปดสิบแล้ว
แปดสิบคนคุณไม่ต้องไปยุ่งกับพวกมหกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพื่อนผมกรณีเพื่อนผมหลายคนนะที่ที่ผมจะขออ้างเลยนะเพราะท่านผู้ว่ากาฬสินธุ์นะ
ท่าน ค่ะ ท่านก็เป็นใหญ่เป็นโต <chuckles>
นะ ผมขอผมภูมิใจกับเพื่อนไอ้ท่านผู้ว่าสุภสิทธิ์มากเลยที่ที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ
ค่ะ
น้องๆที่ อยากจะได้ท่านมาเป็นพรีเซนเตอร์จังเลย
ค่ะ รวมถึงท่านสัสดีด้วย
<laughs> พอดีใช่
ท่านสัสดีก็เป็นทหารมาก่อนแล้วก็
ใช่ใช่ผมผมพอดีผมจบม
สอบ
หก
ค่ะ
ม หกก็เลยมาสอบเขาเขาไม่ไม่มีโอกาสได้เป็นทหารเกณฑ์นะครับได้รับคะแนนเพิ่มร้อยละสิบเมื่อสมัครเข้ารับการในกองทัพบกอาจจะเข้าเป็นในสิบเข้าเป็นอะไรพวกนี้เป็นทหารกองหนุนอ่ะเป็นเจ้าหน้าที่การเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วก็ข้อสิบได้รับการฝึกอาชีพก่อนปลด
ค่ะ
นะครับก็
อะไรบ้างคะ
ก็จะมี
ตัดผม
การใช่การศึกษาใช่การช่างช่างทั้งทุกช่างนั่นแหละ
การช่าง ค่ะ
นะครับไม่ว่าเชื่อมอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะได้รับการฝึกพอบางคนที่กลับไปบ้านก็ได้รับ
ก็สามารถไปทำงานค่ะ
ทำงานมีอาชีพมีอะไรนะมีนะครับก็นี่คือสิทธิสิทธิตรงนี้นี่ มันยังสิทธิที่มองไม่เห็นก็ยังมีนะ
ค่ะ
ความเชื่อถือของชุมชน
อ๋อ ใช่ค่ะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นนู่นเป็นนี่เอ้ยเคยเป็นทหารมาเคยได้ฝึก
มีทหารมาก่อน
ได้ฝึกได้ฝนมาแล้ว แล้วก็เป็นตัวอย่างให้ที่ดี
มีระเบียบวินัย
ใช่มีระเบียบวินัย
ค่ะ
ฝึกฝนให้ลูกให้หลานเป็นตัวอย่างที่ดีได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่มองไม่เห็น
ค่ะ
แต่ก็เหมือนมองเห็น
แต่ว่าจะเป็นบุคลิกเฉพาะนะคะ
<laughs> ใช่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 
เหมือนท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดท่านพงศถิตอรอินทร์ท่านจ่าสิบตรีพงศถิตอรอินทร์ท่านเป็นทหารมาก่อน
ใช่
ท่านก็จะมีมาตรทหาร <chuckles> บุคลิก
บุคลิกมันมันมัน มันอยู่ในสายเลือด
ใช่ค่ะ
มันมันอยู่ในเลือดที่ที่ที่เอาออกไม่ได้นะครับ
ค่ะ
นะครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาถึงช่วงท้ายกับรายการบอกกล่าวเล่าเรื่องเมืองยโสธรแล้วนะคะ เวลาน้อยเหลือเกินค่ะท่านสัสดีคะ
โอ้โหน่าเสียดายมากเลย
เดี๋ยวครั้งหน้าหนูพาท่านไปที่ เอ่อ
น่าเสียดาย
สวทยโสธร เดี๋ยวเข้าไปคุยกันที่สถานีด้วยนะคะ
น่าเสียดายมากเลยครับครับครับ
เอามาถึงช่วงท้ายแล้วให้ท่านฝากหน่อยค่ะ
ครับก็ ก็อื่นก็ต้องขอขอบคุณทางประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับแล้วก็ น้องๆทางเกินนะครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับก็ได้ ได้ฟังนะครับถ้ายังไม่ถ้ายังมีข้อสงสัยอยู่นะครับอย่าลืมนะครับไปสอบถามที่สำนักงานสถิติจังหวัด
ยังสงสัย ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เพจ
หรือเข้าไปที่เพจ Facebook สำนักงานสัสดีจังหวัดยโสธร
เพจบุ๊ก ใช่ ไปสำนักงานเป็นหน่วยสถิติอำเภอทั้งเก้าอำเภอท่านเดินไปถามเลยนะครับหรือสมัยทุกวันนี้ก็มีมือถือ
ค่ะ มือมือถือ
เปิดโดยสำนักงานสถิติจังหวัดเพจของสำนักงานสถิติจังหวัดก็จะขึ้นแฟบมีหมดทุกอย่าง
ค่ะขึ้นมาหมดทุกอย่างหรือนะคะ
นะครับ
ถ้ายังมีข้อสงสัยอีกก็ ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า สามนะคะ
ใช่ครับครับ
หรือพอดี
เบอร์ผมเลยก็ได้
ท่านสัสดีให้เบอร์โทรไว้
ครับก็เบอร์เบอร์ผมเลยก็ได้นะครับ
ค่ะท่านพันเอกวิทยาสุขน้ำคำนะคะ สัสดีจังหวัดยโสธรค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม หก สอง ศูนย์ เก้า ห้าค่ะ
ครับก็ยินดีที่จะรับใช้พี่น้องชาวจังหวัดยโสธรด้วยความเต็มใจนะครับ
ค่ะ
และท้ายที่สุดนี้นะครับ สำนักงานสถิติจังหวัดได้มีการประชุมมอบนโยบาย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาแล้วอาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
ได้ สั่งการให้กับสถิติอำเภอทุกอำเภอแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนได้เซ็นทราบนโยบายว่าการตรวจเลือกในปีนี้จะต้องเกิดขึ้นอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมโปร่งใสปราศจากการเรียกรับผลประโยชน์ใดทั้งสิ้น
ค่ะ
ผู้ใดฝ่าฝืนจะต้องถูกลงโทษตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดนะครับ หรือโทรมาหาผมถ้ามีการทุจริตนะครับ สำนักงานสถิติจังหวัดยโสธรหวังว่าน้องๆ ที่อยู่ในกำหนดเรียกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกนายทุกคน จะได้ไปตรวจเลือก พร้อมทำหน้าที่ชายไทย ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกๆคน ผู้ใดหลีกเลี่ยงขัดขืนไม่ไปเข้ารับการตรวจเลือกตามหมายเรียกของนายอำเภอจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
อืม
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ นี่ต้องไปตรวจคัดเลือกทหาร เราจะได้ทำหน้าที่ของชายไทยครบถ้วนสมบูรณ์
ใช่ใช่ใช่ครับถ้า
นะคะ
ไม่ไม่ไม่ไปแล้วก็ไปทำให้ทำหน้าที่ตัวเองเนี่ย
อืม ค่ะ
บ้านเมืองก็จะไม่มีคนที่เสียสละเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะละค่ะ นี่ละค่ะ ก็คือการตรวจคัดเลือกทหารกองเกินนะคะเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านพันเอกวิทยาสุขน้ำคำสัสดีจังหวัดยโสธรค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณท่านค่ะ
ครับครับครับยินดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมทุกทุกท่านถ้ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่สัสดีอำเภอทุกแห่งนะคะ
ครับทั้งเก้า
ค่ะ ทั้งเก้าอำเภอค่ะ วันนี้หมดเวลากับรายการบอกกล่าวเล่าเรื่องเมืองยโสธรแล้วนะคะ ดิฉันพร้อมด้วยแขกรับเชิญ ท่านพันเอกวิทยาสุขน้ำคำสัสดีจังหวัดยโสธร ทีมงานจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธร ทีมงานจากสวทยโสธรต้องลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ